สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมของดาร์วิน นูนเญซนะครับ ซึ่งรอบนี้เป็นฝั่งของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ มีการรายงานกันออกมานะครับจากสื่อของฝั่งทั้งอังกฤษแล้วก็ฝั่งโปรตุเกสนะครับที่เป็น tier ระดับสูงๆนะครับ ความน่าเชื่อถือสูงนั่นแหละพูดแบบตามตรงนะครับ ซึ่งทางฝั่งอังกฤษเนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางดาร์วิน นูนเญซได้แล้วนะครับซึ่งเป็นกองหน้าของทางเบนฟิก้านะครับ ในเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ100ล้านยูโรนะครับ ทั้งสองสโมสรเนี่ยยังคงเจรจาเรื่องของรายละเอียดของข้อเสนออยู่กับทางเบนฟิก้านะครับ ซึ่งเบนฟิก้าอยากการันตีเกี่ยวกับค่าตัวเบื้องต้นก่อนก็คือ80ล้านยูโรแล้วก็อีก20ล้านยูโรเป็น add-on นะครับถ้าโอกาสเนี่ยนะครับมีการ เสร็จสิ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในตัวของดาร์วิน นูนเญซเป็นอย่างมากนะครับคือได้เห็นฟอร์มการเล่นตอนที่ซีซั่นที่ผ่านมาแหละดาร์วิน นูนเญซเบนฟิก้าเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปชอบดาร์วิน นูนเญซเนี่ยก็อาจจะ เป็นการดึงตัวมาแทนซาดิโอ มาเน่นะครับที่มีข่าวการย้ายทีมนะครับ นี่คือทางฝั่งอังกฤษนะครับอย่างดินันติกบอกว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ส่วนฝั่งโปรตุเกสอย่างเปโดร อเมดานะครับ นักข่าวคนดังของฝั่งโปรตุเกสเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลนะครับที่คล้ายกันเลย มีการระบุกันออกมาครับว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้า อยู่ในทิศทางที่ดี ในช่วงชั่วโมงที่ผ่านๆมานะครับดาร์วิน นูนเญซเนี่ยได้มีการตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวด้วยวาจากับทางสโมสรลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเบนฟิก้าก็อาจจะ ต้องมีการคุยกันแบบละเอียดเจาะลึกกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ option ต่างๆเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวต่างๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ดูเหมือนว่าก็มันจ่อแล้วนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าแมนยูเนี่ย ก็พยายามปัดหน้าอยู่นะครับแต่ ตอนนี้กระแสเนี่ยมันไปทางลิเวอร์พูลหนักสุดแล้วนะครับในช่วงเช้ามืดของวันที่10นะครับ ขณะที่กระแสอื่นนะครับจากสื่ออย่าง EXCL Transfer นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าดาร์วิน นูนเญซเนี่ยตกลงกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรื่องของค่าตัวก็บอกไปอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะมีการสัญญาจนถึงปี 2027 นะครับซึ่งนูนเญซเนี่ยจะเข้ารับการตรวจร่างกายในช่วงสัปดาห์หน้าจากนั้นเนี่ย จะได้รับการประกาศเป็นนักเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูลทันทีนะครับหลังจากนั้นนะก็โอเค ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลของดาร์วิน นูนเญซที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลที่มีรายงานในช่วงเช้ามืดวันที่10นะครับก็อัปเดตเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวมา Breaking News กันใหม่นะครับ